นี่คือเสียงร้องเพลงในภาษาคาตาลันของฮอลลี่ เฮิร์นดอน
That was my voice, but I didn't sing that clip.
ศิลปินคนหนึ่ง ซึ่งในความเป็นจริงแล้วไม่ สามารถพูดภาษานี้ได้เลย
I trained an AI on my own voice, and now she can sing anything in multiple languages.
ค่ะ เฮิร์นดอนบอกว่านั่นคือเสียงของเธอเอง เธอไม่ได้เป็นคนที่ร้องเพลงในคลิปนั้น แต่เธอฝึก AI ให้ร้องเพลงเป็นเสียงของเธอ และตอนนี้ AI ก็สามารถร้องเพลงได้มากมายหลายภาษาเลยทีเดียวค่ะ เฮิร์นดอนและทีมงานของเธอได้พัฒนาเทคโนโลยีปัญญาประดิษฐ์หรือ AI ซึ่งเป็น Machine Learning ต้นแบบที่เลียนแบบเสียงของเธอ ซึ่งสามารถอ่านโน้ตดนตรีได้หลายภาษา และสามารถร้องเพลงได้ทุกช่องเสียง โดยเธอเรียกเทคโนโลยีดิจิทัลที่สร้างจากเสียงของเธอว่า Holly Plus ค่ะ
So I think a lot of people think of AI as this kind of alien other intelligence that just kind of came from nowhere. And really what it is, is
เธอกล่าวว่าคนจำนวนมากคิดว่าความฉลาดของ AI นั้นเหมือนมาจากนอกโลก แต่จริงๆ แล้วมันคือการรวบรวมความฉลาดของมนุษย์เราเอาไว้ และว่าสื่อทุกประเภทที่สามารถเรียนรู้ผ่านคอมพิวเตอร์ สามารถใช้การฝึก AI ในการสร้างสรรค์ผลงานในเวอร์ชันต่างๆ อย่างไม่มีที่สิ้นสุดค่ะ
'Cause you love to stay.
นี่คือเสียงของการแสดงแบบเรียลไทม์ในเวอร์ชันของ Holly Plus โดยนักร้องที่ชื่อเฟอร์ ซึ่งในขณะที่เขากำลังร้องเพลงอยู่นั้น Machine Learning ก็จะสร้างเพลงด้วยเสียงของเฮิร์นดอนในเวลาเดียวกัน โดยเขาจะใช้เสียงที่แท้จริงของเขาบนไมโครโฟนตัวหนึ่ง และร้องเป็นเสียงของฮอลลี่ด้วยไมโครโฟนอีกตัวหนึ่ง วิธีการดังกล่าวแตกต่างจากการสร้างเสียงดนตรีแบบ Deepfakes ที่เลียนแบบทั้งใบหน้าและเสียงของนักร้องคนอื่นๆ ซึ่งเฮิร์นดอนมองว่า Machine Learning คือการทำงานร่วมกับศิลปิน เพื่อสร้างเสียงดนตรีที่ไม่ซ้ำใครค่ะ
I think right now it seems really scary, and I completely understand why people are apprehensive about it. But I think
เฮิร์นดอนกล่าวอีกว่า
in the future, it could be something that's really playful and that there are ways where
แม้เทคโนโลยีนี้ดูน่ากลัวสำหรับบางคน และเธอเข้า ใจดีว่าทำไมผู้คนถึงมีความหวาดหวั่นในเรื่องนี้
the artist doesn't necessarily
แต่เธอคิดว่าในอนาคตมันอาจเป็นอะไรที่น่าสนุก และมีอีกหลายวิธีที่ศิลปินไม่ต้องรู้สึกเหมือนสูญเสียการควบคุมงานของตนนะคะ และในปีนี้ Grimes ศิลปินชาวแคนาดาได้เปิดตัวซอฟต์แวร์เสียง AI โดยใช้เทคโนโลยีที่คล้ายคลึงกับ Holly Plus เพื่อให้ผู้ชมได้รับประโยชน์และความบันเทิงจากสิ่งที่พวกเขาสร้างขึ้นมาค่ะ ธัญพร สุนทรวงศ์ VOA ภาคภาษาไทย กรุงวอชิงตันค่ะ